คนเราอาจต้องเจอกับความผิดหวัง คนเราอาจต้องเจอกับความเสียใจ คนเราอาจต้องเจอกับการสูญเสียใจสลาย หัวใจ พังทลายคนเราอาจต้องเจอกับความเจ็บช้ำ คนเราอาจต้องเจอกับความทรมาน คนเราอาจต้องเจอกับการล่ำลาไม่อาจหวนย้อนคืน เหมือนวันก่อน แต่ฉันยังคงต้องก้าวไป แต่ฉันยังคงต้องลุกยืนแม้วันนี้จะไม่เหลือไม่เหลือใครไม่เหลือฝันหมดแรงที่จะก้าวเดินแต่ฉันยังคงต้องก้าวไป แต่ฉันยังคงต้องลุกยืนแม้วันนี้จะไม่เหลือไม่เหลืออะไร แต่ฉัน ยังคงต้องลุกยืนตราบใดที่มีลมหายใจ หายใจ หายใจ คนเราอาจต้องเจอกับความผิดหวัง คนเราอาจต้องเจอกับความเสียใจ คนเราอาจต้องเจอกับการสูญเสียใจสลายหัวใจ พังทลายคนเราอาจต้องเจอกับความเจ็บช้ำคนเราอาจต้องเจอกับ ความทรมานคนเราอาจต้องเจอกับการล่ำลาไม่อาจหวนย้อนคืนเหมือนวันก่อนแต่ฉันยังคงต้องก้าวไป แต่ฉันยังคงต้องลุกยืนแม้วันนี้จะไม่เหลือไม่เหลือใครไม่เหลือฝันหมดแรงที่จะก้าวเดินแต่ฉันยังคงต้องก้าวไป แต่ฉันยังคงต้องลุกยืนแม้วันนี้จะไม่เหลือไม่เหลืออะไร แต่ฉัน ยังต้องลุกยืนตราบใดที่ยังมีลมหายใจ หายใจ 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 แต่ฉันยังคงต้องลุกยืน แม้วันนี้จะไม่เหลือไม่เหลือใคร ไม่เหลือฝัน แต่ฉั นยังคงต้องก้าวไป แต่ฉันยังคงต้องลุกยืนแม้วันนี้จะไม่เหลือไม่เหลืออะไร แต่ฉัน ยังคงต้องลุกยืน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ